สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปทำที่รองแก้วกันนะคะ แบบว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะมองว่าเปลือกของข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ยมันแบบไร้ประโยชน์แบบหลังจากที่เรากินเสร็จเนี่ยมันไร้ประโยชน์มากเนี่ยวันนี้เราจะทำให้ทุกคนนะได้เห็นประโยชน์ของมันว่าเปลือกข้าวโพดเนี่ยมันสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลย
Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey, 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 lover, I love you just the way you are.
ขั้นตอนแรกนะคะ คือขั้นตอนการตากเปลือกข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ เราจะตากไว้เป็นระยะเวลาครึ่งวันนะคะ ให้เปลือกข้าวโพดข้าวเหนียวแห้งค่ะ มาถึงขั้นตอนที่สองนะคะ คือการนำเปลือกข้าวโพดข้าวเหนียวที่ตากแห้งแล้วนะคะ มาฉีกให้เป็นเส้นเล็กๆค่ะ แล้วนำมาม้วนต่อๆกัน ให้เป็นกลมๆค่ะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะทำจนมันได้เป็นวงกลมอันใหญ่หนึ่งอันพอที่สำหรับจะวางแก้วหนึ่งใบนะคะ และเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับที่รองแก้วหนึ่งอันของเรา เป็นไงล่ะคะง่ายไหม ถ้าง่ายทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะ
Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey, hey.
ฮันแน่คลิปยังไม่จบ
ฮันแน่ คลิปยังไม่จบ อย่าเพิ่งปิด
อย่าเพิ่งไปนะคะ รอดูเบื้องหลังรอดูเบื้องหลังใช่ไหม
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตสิ่งสกอนค่ะ
ครับผม จักหาพันผลก่อนรับ
หา
หาพันก่อนรับ
หาพันเลยบ่
หาพัน
นี่สิบ่หอดผู้อื่นเศร้าซะบ่
เหนื่อยแล้ว
เออนี่ละ เตยอย่างเดียว
อีเฮียเก็บไป เปลืองกาวกู